สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตามหารักที่เธอลืม เมื่อขวัญเนตรมาที่โรงพยาบาลจักรเวชห้อง 302 เพื่อจะเอาเงินที่ได้จากฮิรันเมื่อวันก่อนมาคืน โดยขวัญเนตรนำซองเงินเขียนข้อความไว้ในซองนั้นว่า หนูเอาเงินมาคืนคุณลุงค่ะ จากขวัญเนตรและคิดจะกลับออกไปทันที แต่จังหวะนั้นฮิรันก็ฟื้นขึ้นมา เพ้อถึงแก้วกับลูกที่จากไป ฮิรันดึงมือขวัญเนตรเข้ามาบีบอย่างแรง บอกไปว่า นิรันดา พ่อขอโทษ ขวัญเนตรถึงกับน้ำตาไหลออกมา เอ่ยเรียกพ่อเบาๆอยู่ในใจ และรีบปลอบฮิรันให้สงบลง ด้วยสายใจความเป็นลูก จึงทำให้ฮิรันนิ่งลง และดีใจที่เห็นขวัญเนตรมาเยี่ยมเขา พลอยทำให้ฮิรันที่เห็นหน้าขวัญเนตรก็อดคิดถึงแก้วกับลูกไม่ได้ จึงเอามือไปลูบหัวขวัญเนตรอย่างเอ็นดู พร้อมกับบอกไปว่า ถึงเมียกับลูกของลุงจะไม่อยู่แล้ว แต่ลุงก็ยังคงคิดถึงเขาไม่มีวันลืมเลย ซึ่งในตอนนั้นภาคินก็แอบยืนมองอยู่ที่หน้าประตูห้อง เพื่อดูว่าขวัญเนตรจะมีแผนการอะไรต่อ เพราะก่อนหน้าภาคินสั่งให้พยาบาลแจ้งเขาอยู่แล้วว่า เมื่อขวัญเนตรมาเมื่อไหร่ให้แจ้งเขาทันที ภาคินที่ปักใจเชื่อว่าขวัญเนตรพยายามเข้ามาตีสนิทกับฮิรัน เพื่อที่จะหวังปอกลอกเงินทอง เมื่อมีโอกาสเจอหน้ากันอีกครั้ง ภาคินจึงไม่รอช้า เข้าไปต่อว่าขวัญเนตรถึงเรื่องที่เขาเข้าใจว่า เธอตั้งใจจะทำทันที คุณดูเข้าอกเข้าใจพ่อของผมจังเลยนะ ขวัญเนตรพยายามจะเดินหนี แต่กลับถูกภาคินลากตัวออกมา และผลักเธอจนกระเด็นไปกระแทกกับกำแพง บอกไปว่าคุณมีอะไรปิดบังผมอยู่ พฤติกรรมคุณเนี่ยมันเป็นพวก love scammer ชัดๆ ขวัญเนตรที่ได้ยินแบบนี้จึงสวนกลับไปว่า คุณเนี่ยจะให้ฉันเป็นมิจฉาชีพให้ได้เลยใช่ไหม ภาคินจึงคาดคั้นไปว่างั้นก็พูดมาสิ เข้ามายุ่งกับพ่อผมทำไม ขวัญเนตรจะบอกเหลือเกินว่า เธอต้องการมาดูแลพ่อ แต่ก็พูดออกไปไม่ได้ จึงอ้างว่า เธอตั้งใจเอาเงินมาคืนคุณฮิรัน แต่ภาคินกลับไม่ไว้ใจจึงบอกไปว่า ใครที่มันทำอะไรพ่อผม ผมไม่ปล่อยมันไว้แน่ ขวัญเนตรจึงขอตัวกลับไป โดยที่แก้มบุ๋มยังมาไม่ถึงโรงพยาบาล เหตุเพราะไผ่ดันมีเรื่องกับพวกวินมอเตอร์ไซค์ซะก่อน ด้านชานนท์ที่เห็นภาคินอยู่เฝ้าคุณฮิรันก็อดเป็นห่วงลูกชายไม่ได้ จึงซื้อของกินที่ภาคินชอบมาให้ที่โรงพยาบาล บอกไปว่าซื้อของโปรดมาฝากนะครับ ภาคินรับมาพร้อมเอ่ยขอบคุณชานนท์ยกใหญ่ ที่คอยห่วงใยดูแลเขาเหมือนกับลูกในไส้ของตัวเอง ก่อนจะชวนมานั่งกินด้วยกันอย่างมีความสุข ภาคินเอ่ยชื่นชมชานนท์ไปว่า ผมว่านะ ถ้าวันหนึ่งอามีลูกขึ้นมา อาต้องดูแลเขาดีมากๆแน่ ภาคินพูดออกมา โดยที่เขาจะไม่รู้ว่าตัวเองคือลูกชายแท้ๆของชานนท์ ส่วนอรลัมพาบุกมาหาขวัญเนตรถึงที่แผนกของสดที่เดียวกับที่แก้วเคยทำงานอยู่เพื่อต้องการให้ขวัญเนตรเลิกยุ่งกับพิรันขวัญเนตรบอกว่าไม่ได้อยากจะยุ่งแต่คุณนิรันดร์ขอมาเป็นเพื่อนกับเธอเองและบอกให้อรลัมพาช่วยดูแลคุณลุงให้ดีหน่อยอย่าปล่อยให้คุณลุงติดเหล้าแบบนี้มันไม่ดีต่อสุขภาพอรลัมพาเจ็บใจที่ทำอะไรขวัญเนตรไม่ได้แถมยังถูกเด็กสั่งสอนถอนงอกอีกด้วยอรลัมพาจึงโทรไปบอกกับมดไปว่าทำยังไงก็ได้ฉันไม่อยากให้มันอยู่ใกล้พี่รัน มดจึงบอกว่าถ้ามันจะทำให้คุณอรลัมพาสบายใจมดยินดีทำให้ค่ะ จากนั้นมดก็เรียกพลอยใสเข้ามาบอกไปว่าเอาของเนี่ยไปใส่ไว้ในล็อกเกอร์ของขวัญเนตรฉันอยากให้ขวัญเนตรโดนไล่ออกพลอยใสมองด้วยความลำบากใจแต่ก็ต้องรับของนั่นมาเพราะเห็นแก่บุญคุณของมดที่มีต่อครอบครัวของเธอ โดยหารู้ไม่ว่าบุญคุณของมดนั่นมันไม่ใช่อย่างที่พลอยใสคิดมันมีผลประโยชน์แอบแฝงอยู่เพราะมดชอบเหยียบคนอื่นเพื่อขึ้นเป็นหัวหน้า พลอยใสจึงนำถุงผ้ากับกุญแจ ออกมาด้วยความกังวลใจคิดอะไรบางอย่างอยู่อย่างเหม่อลอยจนเดินชนเข้ากับวาโย วาโยก็ตกใจวาโยยิ้มมองความไร้เดียงสาของพลอยใส ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าพลอยใสไม่กล้าบอกแต่ยิ้มและบอกว่าไม่เป็นอะไรค่ะ เมื่อพลอยใสมะลิขวัญเนตรและแก้มบุ๋มมาคุยกันที่โรงอาหารเพื่อต้องการจะบอกให้ขวัญเนตรรู้ว่าพี่มดหมายหัวขวัญเนตรให้ออกไปจากบริษัทโดยวางแผนให้พลอยใสนำถุงผ้ากับกุญแจนั่นไปใส่ไว้ในล็อกเกอร์ของขวัญเนตรทำให้ขวัญเนตรที่กังวลใจขึ้นมาและเข้าใจความลำบากใจของพลอยใส ขวัญเนตรจึงตัดสินใจขอลาออกด้วยตัวเองเพื่อไม่ให้พลอยใสต้องเดือดร้อน เมื่อขวัญเนตรกับแก้มบุ๋มกำลังเดินทางจะกลับบ้านก็มีนักเลงกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาจะเข้ามาทำร้ายขวัญเนตรแต่จังหวะนั้นภาคินก็เข้ามาช่วยไว้จนได้ต่อสู้กันกับคนร้ายจนเขาถูกมีดของคนร้ายปาดไปที่แขนจนบาดเจ็บแก้มบุ๋มทำทีโทรแจ้งตำรวจเพื่อขู่ให้พวกนักเลงพวกนั้นหนีไปจากนั้นขวัญเนตรกับแก้มบุ๋มก็พาภาคินไปทำแผล เมื่อหิรัญที่ดูว่าขวัญเนตรลาออกไปแล้วจึงคิดจะออกไปตามขวัญเนตรแต่ว่าภาคินก็ห้ามเอาไว้ซะก่อนไม่อยากให้พ่อไปยุ่งกับขวัญเนตรอีกขวัญเนตรตัดสินใจไปสมัครงานพาร์ทไทม์ที่ครัวเปรมจันทร์ ในตำแหน่งผู้ช่วยแม่ครัวแต่กลับถูกภาคินปฏิเสธทันทีโดยบอกไปว่าผมรู้ว่าคุณไม่อยากมาทำงานหรอกคุณแค่อยากมาอยู่ใกล้ๆผมขวัญเนตรที่ได้ฟังจึงกวนประสาทกลับไปว่า ถ้าคุณไม่ไว้ใจฉันขนาดนั้นทำไมคุณไม่ให้ฉันอยู่ในสายตาของคุณเลยล่ะ ภาคินจึงทำทีสบสายตาขวัญเนตรอย่างใกล้ชิดแต่ขวัญเนตรกลับหลบตาเขาซะอย่างนั้นซึ่งขวัญเนตรไม่ยอมแพ้และขอโอกาสเพื่อให้ได้ทำงานที่นี่และเพื่อให้ภาคินได้ชิมฝีมือทำอาหารของเธอก่อน ขวัญเนตรทำเมนูเด็ดชื่อเมนูแกงรันจวนไข่ปลาหมึกเมื่อหิรันได้ชิมเมนูนี้ด้วยก็ยิ่งทำให้คิดถึงรสมือของแก้วขึ้นมาเพราะรสชาติมันช่างเหมือนกันไม่มีผิดเมื่อวายโยมาหาภาคินที่ร้านครัวเปรมจันทร์ภาคินไม่สบายที่ขวัญเนตรเข้ามาใกล้ชิดกับหิรันวายโยที่ได้ฟังจึงปลอบใจไปว่าพ่อแกจมอยู่กับความทุกข์มากว่า 20 ปี พอเขามาเจอกับขวัญเนตรเขาก็ดูมีความสุขมันเป็นเรื่องดีมากไม่ใช่หรอวะ เมื่อวายโยหัวหน้าฝ่ายบริหารสงสัยว่าอาจจะมีคนที่ทุจริตแฝงตัวอยู่ในบริษัทหวังให้ความลับของบริษัทรั่วไหลสู่คนภายนอกเขาจึงขอร้องให้พลอยใสช่วยหาหลักฐานเปิดโปงคนผิดมาลงโทษซึ่งคนที่น่าสงสัยคงหนีไม่พ้นพี่มดเป็นแน่ เมื่อถึงวันเปิดสาขาใหม่ของครัวเปรมจันทร์ที่เป็นสาขาที่อยู่ในห้างบิ๊กซีกำลังดำเนินการไปอย่างราบรื่นจนกระทั่งเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อมีคนแอบเข้ามาทำลายข้าวของในห้องครัวทำให้สองพ่อลูกเจ้าของร้านฮิรันและภาคินต้องช่วยกันแก้ไขวิกฤตกันอย่างเร่งด่วนโดยฮิรันได้เข้ามาลงมือทำอาหารช่วยในครัวอย่างเร่งรีบจนทำให้ฮิรันเกิดเจ็บหน้าอกขึ้นมากระทันหันตัวสั่นหน้ามืดไปหมดเพราะในตอนนั้นเขากำลังตำเครื่องแกงเมนูแกงรันจวนไข่ปลาหมึกเหตุเพราะคิดถึงแก้วขึ้นมาภาคินเข้ามาประคองพ่อของเขาเอาไว้และรีบพาไปส่งยังโรงพยาบาลจนได้ยินพ่อเรียกหาชื่อขวัญเนตรทำให้ภาคินตัดสินใจขับรถมาหาขวัญเนตรที่บ้านเพื่อที่จะบอกให้ขวัญเนตรไปเยี่ยมฮิรันที่โรงพยาบาลเมื่อขวัญเนตรเข้ามาเยี่ยมฮิรันที่โรงพยาบาลเธอกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ด้วยความรู้สึกผิดและเสียใจที่เห็นพ่อต้องมานอนป่วยหนักแบบนี้ขวัญเนตรจึงเอื้อมมือไปกุมมือฮิรันเอาไว้ด้วยความเป็นห่วงและภาวนาขอให้พ่อของเธอหายดีในเร็ววัน แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องรอติดตามนะครับหากคลิปนี้ผิดพลาดอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ